สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุด ฤดูกาล 2021-22 เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ เซบีย่าตัดสินใจไม่ปล่อยตัวดิเอโก้คาร์ลอสปราการหลังคนเก่งไปให้นิวคาสเซิลโดยจะเก็บไว้ใช้งานต่อไป จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน นิวคาสเซิลชวดโอกาสที่จะได้ตัวเจสซี่ลินการ์ดมาจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าทั้งสองทีมไม่สามารถตกลงค่ายืมตัวกันได้ทำให้ดีลนี้ไม่ลุล่วง นิวคาสเซิลบรรลุข้อตกลงกับโอลิมปิกลียงในการคว้าตัวบรูโน่ กิมาเรสกองกลางทีมชาติบราซิลมาร่วมทีม ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าลียงตอบรับค่าตัว 40 ล้านยูโรของนิวคาสเซิลและกิมาเรสที่เวลานี้อยู่ที่เอกวาดอร์จะเข้ารับการตรวจร่างกายเมื่อเดินทางกลับมาที่ประเทศบราซิล คริสตัลพาเลซกำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอยืมตัวดอนนี่ ฟันเดอเบกมาใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ โดยปีศาจแดงต้องการให้พาเลซจ่ายค่าเหนื่อยของฟันเดอเบกทั้งหมด จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน เซาท์แฮมป์ตันต้องการจะซื้อขาดอาร์มันโด โบยา กองหน้าดาวรุ่งจากเชลซี โดยคาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์หลังจากเขาทำผลงานได้ดีระหว่างสัญญายืมตัวตลอดช่วงที่ผ่านมา จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน โรนานาลาโคกองหลังวัย 22 ปี ของบาร์เซโลนาได้ปฏิเสธข้อเสนอจากต้นสังกัดในการขยายสัญญาออกไป จากการรายงานของมาก้า สปอร์ตอิตาเลีย รายงานว่าบาร์เซโลนาสามารถตกลงปากเปล่าในสัญญาส่วนตัวกับตัวแทนของฟองเคซิเย่ได้แล้ว และเตรียมย้ายไปเล่นในคัมป์นูแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ แบเลโนนายทวารมือสองของอาร์เซนอลต้องการอำลาถิ่นเอมิเรตภายในเดือนนี้เพื่อโอกาสการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โดยมีนิวคาสเซิลให้ความสนใจอยู่ จากการรายงานของฟุตบอลลอนดอน สเตฟานโน เซนซี่กองกลางร่างเล็กของอินเตอร์มิลานเตรียมย้ายไปซามโดเรียแบบสัญญายืมตัว จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน อินเตอร์มิลานบรรลุข้อตกลงกับอตาลันตาในการคว้าตัวโรบินโกเซนเข้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน ดิเอโก คอสตากองหน้าประสบการณ์สูง บรรลุข้อตกลงย้ายไปอยู่กับซาแลนิตาน่าสโมสรในการโชเซเรียอาอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานของอิมาติโนสื่อในประเทศอิตาลี วูฟแฮมตันประกาศยืนยันว่าพวกเขาได้ตัดสินใจใช้ออปชั่นซื้อขาด วางฮีชาน กองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้มาจากแอร์เบไลป์ซิกเรียบร้อย โดยไม่มีการเปิดเผยค่าตัว แต่ฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าวูฟแฮมตันจ่ายเงินให้กับไลป์ซิกประมาณ 16 ล้านยูโร ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ